ครับผมสวัสดีครับพบกับสุขกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของวันเสาร์ที่สิบเอ็ดครับเดือนเก้าครับปีหกสี่นะครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนและกดติดตามให้แอดนะครับแอดก็ขอขอบคุณครับมาณที่นี้ครับผมคนหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็คือกำลังใจนะครับไม่มีอะไรมากมายครับของคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามครับครับฝากกดไลค์กดติดตามครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับครับไม่มีอะไรมากมายครับช่องทางติดต่อครับแอดไลน์ครับสอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มฟรีครับผมลองเข้ามาสอบถามกันดูได้ครับผมกับที่ผ่านมาครับผมใครจับคู่ถูกแอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลกันด้วยนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับมาดูครับวันที่สิบเอ็ดครับมีเลขอะไรบ้างครับผม อย่าลืมนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับผมชุดเด่นชุดรองครับ ชุดสองตัว ลองจับคู่ดูเอานะครับ โปรดใช้ญาณในการรับชมกันด้วยครับผม กับที่ผ่านมานะครับผมยินดีกับคนที่ถูกรางวัลกันด้วยนะครับใครจับคู่ถูกแอดก็ขอแสดงความยินดีครับชุดเด่นชุดรองก็มีนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมมีอะไรก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันดูได้ครับผม มีอะไรก็เม้นใต้คลิปกันเลยก็ได้ครับผมแอดก็มีสองช่องทางให้เลือกครับผมแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันดูครับเผื่อแอดมีแนวทางดีๆครับ ขอไปนะครับผม แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับแอดให้เป็นแนวทางครับผมชุดสามตัวนะครับ ลองจับคู่ดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับผม อย่าลืมนะครับท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับผม เข้าหลุดก็ขออภัยครับมาณที่นี้นะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับผม กับทีมผ่านมาครับผมใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีนะครับด้วยนะครับผมกับคนที่ถูกรางวัลครับ ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับ ชุดสูตรกำลังวันของแอนนะครับผม ครับชุดสองตัวนะครับผมคาดว่าจะมานะครับลองจับคู่ดูเอานะครับ ชุดสามตัว ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมกับชุดสองตัวสามตัวครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดที่อาจจะให้ครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางกันดูครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันเสาร์ที่สิบเอ็ดเดือนเก้าปีหกสี่นะครับผมครับช่องทางติดต่อครับผม add ไลน์สอบถามตรงนี้ครับ add ไลน์เป็นแนวทางครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรครับก็ขออภัยนะครับมาณที่นี้ ก่อนอื่นนะครับไม่มีอะไรมากมายคนละหนึ่งไลค์หนึ่งตามครับกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ